สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวของ food travel dot ที วี นะคะ และเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือซุปครีมเห็ดนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมที่จะต้องเตรียมนะคะ จะมีน้ำซุปไก่นะคะ วิปปิ้งครีม แป้งสาลี เห็ดแชมปิญองนะคะ วันนี้เราใช้เห็ดแชมปิญองสดนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่สับละเอียดค่ะ เนยนะคะ และสุดท้ายคือผงซุปไก่ค่ะ ดูส่วนผสมครบแล้วนะคะ ทีนี้เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำเห็ดแชมปิญองนะคะ อันนี้เราจะต้องมาหั่นซะก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมหาเห็ดแชมปิญองสดไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้แบบที่เป็นกระป๋องได้เช่นเดียวกันนะคะ หั่นนะคะ ชิ้นไม่ต้องหนามากนะคะ สำหรับเห็ดแชมปิญองนะคะ เราก็สามารถใช้ทั้งก้านได้เลยนะคะ ซึ่งไม่เหมือนกับเห็ดหอมนะคะ เพราะว่าเห็ดหอมเนี่ยค่อนข้างที่จะก้านเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะคะ ในการหั่นเห็ดแบบนี้นะ คุณผู้ชมก็คว่ำด้านที่เป็นตัวดอกลงด้านล่างนะคะ จะได้หั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ มาถึงขั้นตอนในการทำที่แสนจะง่ายดายของเรานะคะ แค่เพียงนำเนยนะคะ ลงไปผัดในหม้อแบบนี้ ตามด้วยหอมหัวใหญ่สับนะคะ ผัดหอมใหญ่นะคะกับเนย ให้หอมใหญ่เนี่ยเริ่มใสก่อนนะคะ สำหรับเมนูซุปนะคะค่อนข้างจะทำง่ายนะ คุณผู้ชมก็สามารถทำเตรียมไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ถ้าเกิดจะทำให้น้องๆหนูๆหรือลูกที่บ้านทานนะคะ ก็ ทำเสร็จแล้วก็นำเข้าตู้เย็นไว้ได้นะคะ ตอนนี้หอมใหญ่ก็เริ่มใสแล้วนะคะ เราจะใส่เห็ดแชมปิญองสดลงไปค่ะ ผัดเห็ดนะคะ ให้เข้ากันกับเนยแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ในการใช้ไฟของทำซุปอย่างนี้นะคะ จะต้องใช้ไฟแค่ปานกลางก็พอนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ไม่งั้นส่วนผสมที่เป็นเนยต่างๆเนี่ยก็จะไหม้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำซุปไก่ค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยผงซุปไก่ ใส่วิปปิ้งครีมนะคะลงไป ทีนี้เดี๋ยวเราจะรอให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะตัวซุปเนี่ยเดือดดีแล้วเราก็จะใส่แป้งสาลีนะคะ อันนี้เราจะต้องละลายน้ำไว้ด้วยนะคะ อย่าให้เป็นเม็ดนะคะ ละลายจนกระทั่งแป้งเนียนนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปในตัวซุปนะคะ แล้วก็ต้องใช้ตะกร้อนะคะ คนตลอดเวลา เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยเป็นก้อนนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้เองเลยนะคะ ว่าตัวซุปเนี่ยจะค่อยๆข้นขึ้นนะคะ หลังจากที่เราเติมแป้งลงไปแบบนี้นะคะ คนอีกสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเอาให้แป้งเดือดเล็กน้อย ในการคนนะคะจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ตัวซุปเนี่ยติดกับหม้อนะคะ มันจะทำให้ไหม้ด้วยนะคะ รวมถึงจะทำให้ตัวแป้งที่ใส่ลงไปเนี่ยจับตัวเป็นก้อนนะ เพราะฉะนั้นจะต้องคนสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เช็คดูได้นะคะว่าครีมของเราเนี่ยข้นดีหรือยัง ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยพร้อมที่จะเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับซุปครีมเห็ดนะคะ เราก็จะเทใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะโรยพาสลีย์สับละเอียดสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะเสิร์ฟคู่กับขนมปังฝรั่งเศสแบบนี้นะคะ รวมถึงเนยนะคะ ยังไงคุณผู้ชมนะคะ ถ้ามีคำถามในการทำอาหารหรือสนใจเมนูอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็มาคุยกันได้ที่เว็บบอร์ดของ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ